แม่นค่ะ คุณยายด้วงเก็บ เก็บ เขาเอิ้นหยังเก็บกากข้าวบ่ยาย
เก็บกาเขา
เก็บกากข้าว
<laughs>
ฝนตก
อ่า
คือได้ยินข่าวว่าฝันหนูก็เลยตั้งกล้องเลย
เนาะ
ฝันว่าจั่งใดเมื่อคืนได้ยินว่าฝันบ่คะ
ฝันว่าเขามาปั่นบักหมากให้ป่ะ
จ้า ผู้ใดล่ะมาปันให้
เป็นไผบุฮอดยังว่าจื้อผู้มาปั่นให้บ่ได้อยู่เดี๋ยวนี้
จ้า
เอาหลายๆคนอยู่นี่บ่ให้ผู้หลายๆเด้อว่าซั่น
จ้า
ให้ผู้ละหกหมากว่าจั่งซี้
อืม คนละหกลูก
เออ
ลูกหมาก
บาดนี้
หมากเคี้ยวหมากกินพลูนะคะ
อันต้นหมากนั่นก็ เขาก็บอกเบิ่งอยู่แต่ว่ามันยอดตายมันสิตายลงเขาเลยตอยลงมีแต่หน่วยถอจังซี่ล่ะ
จ้า อืม
หมาก อืม
หมากกินพลูยายเลากินหมากนะคะ อืม
จังว่ามันคิดบ่ออกอยู่ผู้ว่าปั่นให้
ให้คนละหกลูก
เออ
ฝันส่ำนี้บ่ยาย
เออก็ฝันว่ามีคนสองคนแม่
จ้า
แม่นอนอยู่
จ้า
มาเอียงข้างแม่เนี่ย
ผู้หญิงหรือผู้ชาย
ผู้หญิงทั้งสองคน
อืม
เลยว่าบอกหลานนั่น
จ้า
แดงแดงเอาไฟสายมาให้กูเบิ่งกันน่ะเป็นผู้ใดมามาเตียงกูคักแท้
จ้า เพิ่นมาพิงข้างสองข้างเลย
เออ เพียงข้างสองข้างมัน
ค่ะ
มันเป็นไทยเพิ่นให้ไทยตู
จ้า จ้า
เอาว่าเอาไฟสายมาให้กูเบิ่งในเปียงว่าซั่น
จ้า
บอกเขา
จ้า
บาดนี้เขาจะไปหาไฟสายมาก็สะเดิดขึ้นเนาะเพราะหนูจักคนเจ้
อืม
หนักหนักไหมมันมาเบียดไหมสองข้างไหม
สองข้าง
เออผู้ละข้างไหม
ตีว่าจั่งใดบัดนี้ยาย
มานั่ง อ้าวจังว่าว่าตื่นขึ้นมาเอาคันมันเป็นจังซี่คันฝันจังซี่มันออกหกหกได้เรียกว่านะ
อืม
<laughs> คันฝันว่าเขาให้หกลูกแต่
จ้า
เขามาให้เงินหามันยังออกหาหาอยู่ว่าซั่น
อ๋อ มีคนเอาเงินหามาให้ มันออกห้าห้า
เออเออแต่กี่ว่า
บัดนี้เพิ่นเอาลูกหมากมาให้ผู้ละหกลูก ยายเลยตีหกหก
เออ
อื
ว่าจีว่ามันจะบ่ออกหกหกตีซั่น
ม แล้วผู้หญิงมาพิงข้างสองคนนี่เดะ ข้างละคนยายตีจั่งใด
เอาหมอคันอายุยายนี่ก็ได้แปดเนาะ
จ้า
ก็ว่าสิว่าสองแปดนี่หรอกมันจะบ่ออกสองแปดแปดสิก็วางสิหรอกมัน
ยายบ่ได้ตีสี่เก้าสี่บ่ค่ะ เพราะยายเป็นผู้เฒ่า แล้วข้างนี้ก็เป็นผู้หญิงข้างนี้ก็ผู้หญิง
เออ
บ่แม่นสี่เก้าสี่บ่ยาย
จังว่าแม่เงี้ยงมีแต่แม่เงี้ยงแหม
ค่ะ
แล้วมันสิแม่นสี่เก้าซั่นได้ว่า
ค่ะ
แล้วมันสิแม่นสองแปดซั่นได้ว่า
อ๋อ ยายตีสองอย่างบ่ค่ะ
เออ
สองแปดกับสี่เก้า
เออ
ถ้าเลขสามตัวหนูตีเป็นสี่เก้าสี่ล่ะยายอยู่ตรงกลางแม่นบ่
เออ
ผู้หญิงอยู่ข้างนี้ก็ผู้หนึ่งข้างนี้ก็ผู้หนึ่ง
เออ
อืม
จังว่ามันสิเป็นหยังซั่นได้ยัง
มันออกมามันจั่งตีง่ายเนาะ
<laughs> มันออก
เลขบ่ทันออกมันตียากเนาะยายเนาะ <chuckles> เลขออกแล้วตีง่ายง่าย
เออ บ่ตะกี้ฝันนั่นว่าคุ้มนั่นน่ะคุ้มทั้งวัดพุ่นน่ะ
จ้า
เอาเงินหาวางสิแหม
จ้า เอาเงินหาให้
เออบัดนี้มันมาออก
ออกห้าห้าบ่
หาหาไหม
อืม ก็บ่แน่เนาะ
จังว่ามึงคือเท่าอยู่ฝันแล้วอ่ะป้าดมันไผนอเอาบักหมากมาให้กูนี่กูคือเรื่องซื้อคักซะนอซั่น
จ้า เอาให้ผู้ละหก ผู้ละหกลูก หกหน่วย
เออ
ยายเลยว่ามันสิเป็นหกหกบ่คะ
เออมันเอามาให้หกหน่วยแม่มันสิตกเป็นหกหกสิได้วางเสีย
อืม อื มอือ ๆ ๆ แล้วที่ว่าเพิ่นฝันมานอนพิงสองข้าง
เออ
ผู้หญิงข้างละคนนี่ยายก็ตี แปดสองกับสี่เก้าบ่
เออ
เอ้อ เก้าสี่ เก้าสี่กับแปดสอง
ว่ากูกับเป็นผู้เฒ่า
อืม
มายิ่งเนี่ยมันก็น้ำซีอยู่แล้วมันสองคน
คันเลขสามตัวสิบ่แม่นสี่เก้าสี่บ่ โอ๊ย
ว่ามันสองสี่เก้าที่เห็นเลยไม่ยิ่งเนาะ
อ๋อสอง อ๋อ ยายตีสองสี่เก้า
อืมมันต้องสองสี่เก้า
อืม อืม สองสี่เก้า
มันผู้เฒ่าไหม
จ้า สองสี่เก้า อืม แต่ว่านนทิยาตีเป็น
แล้วว่าว่าแม่ว่า
ตีเป็นสี่เก้าสี่
ตีไปใส่กับบ่คือแล้วก็มันบ่ออกมากันออกมาตีง่ายก็เอาเนาะ
<chuckles> ออกมาตีง่ายขนาด <chuckles>
อืม ออกมาตีง่ายครับเอาเนาะ
อื ม
เขาว่าว่ามันสิออกหกหกคือมันสิออกหกศูนย์ศูนย์หกบักหน้ามันเป็นเอาบักหมากมันเป็น
จ้า อืม ลูกหมาก
นั่นไม่ว่าฉันว่าให้ร้ายนะให้ผู้ละหกหมากหกหมากหวานสิ
อืมลูกหมากหกลูก
จังว่าผู้ให้อยู่ลืม
ยายด้วง ยายด้วงฝันนะคะ เพิ่นฝันว่ามีคนเอาลูกหมากมาให้คนละหกลูกนะคะ เพิ่นเคยฝันว่ามีคนเอาเหรียญห้ามาให้มันออกห้าห้านะคะ แล้วงวดนี้ฝันว่าคนเอาลูกหมากมาให้นะคะ ลูกหมากที่กินหมากกินพลูนี่นะคะ เลาตีว่าอาจจะเป็นหกหกนะคะ สำหรับฝันว่าผู้หญิงมานอนพิงข้างสองคนนะคะข้างละคนนะคะ เพิ่นตีสองเก้าสี่แต่ว่านนทิยาตีสี่เก้าสี่นะคะ แล้วเพิ่นบอกว่าสองคนอาจจะเป็นแปดสองนะคะ ทั้งหมดทั้งมวลนี่ตีได้ส่ำนี้นะคะ เอฟ ซี ตีได้หลายกว่านี้ก็คอมเมนต์นะคะ คุณยายดวงเพิ่นตี หกหกกับสองเก้าสี่กับแปดสองนะคะนนทิยาตีหางเดียวคือสี่เก้าสี่นะคะว่าว่าคุณยายดวงเป็นผู้เฒ่าเพิ่นอาจจะเป็นเก้าผู้หญิงสองข้างข้างละคนอาจจะเป็นสี่เก้าสี่ผู้หญิงที่มานอนพิงข้างน่ะเฒ่าส่ำใดแล้ว
เอา
เพิ่นเฒ่าไปที่เพิ่นมานอนพิงข้างยายน่ะ
บ่ทันได้เท่าดอก
โอ้บ่ทันเฒ่า
เออสิซ้ำหมู่รุ่นลูกนี่ล่ะ
อืมบ่ทันเฒ่าก็เป็นเลขสี่
แต่ว่าอัน อันผู้ยกข้างขวานี่หนักหนักเด้ผู้ยกข้างซ้ายเพิ่นบ่หนักปานใดเอามันสมาหนักแถมแท้เอาไฟฉายมาให้กูไว้ไว้ในเปียงว่าซั่น
อืม อืม อื
อืม
ม คิดจั่งใดจั่งมานอนพิงยายเนาะ
เออผู้หลานเพิ่นตื่นขึ้นมายามมื้อเช้าว่า เจ้าเอิ้นหาไอ้แดงเฮ็ดหยังแม่มื้อคืนนี่
อื ม
เฮ้ยมันคือบ่ปลุกกูแน่ว่าซั่นเนาะ
จ้า
กูฝันว่าเขามานั่งเฮียงแม่กูอยู่นี่ล่ะมันหนักคือหยังนี่แม่ว่าซั่นเนาะ
จ้า
อืม
อืม งวดนี้ฝันส่ำนี้แม่นบ่
เออ
อืม
แต่ซ้ำนี่ล่ะ
จ้า
อืม
ยายเลาว่า <laughs> ยายเลาเก็บ เก็บกากข้าวนะคะ <laughs> นะคะ
อืม ได้ซ้ำนี่ล่ะแม่ตื่นขึ้นมาเมื่อเช้าเอาเลขสิบ่ออกหกหกถึงหกศูนย์นอว่าซั่นว่าบอกมากเลยมันก็เป็นนั่นแล้วมันจะเป็นนั่นแล้วก็กูฝันวางสิยายเหรียญเอาเงินหายกูมันออกหาหาได้ว่าซั่น
จ้า อืม บ่ค่ะ
อืม
มันบ่ได้ออกห้าศูนย์แม่นบ่
บ่
อ้าวแล้วลูกหมากคนละหกลูกนี่มันบ่เป็นหกศูนย์บ่
ยังว่า
อืม อาจจะเป็นหกศูนย์หรือหกหกบ่ยาย
โอ้บ่ให้ผู้หลายๆดอกให้ผู้ละหกหมากว่าจังซี่แหมอันผู้ให้
อืม จ้า ก็บ่แน่เนาะอาจจะเป็นหกศูนย์เนาะ
อัน เออยังว่า
อืม ตีได้สองอย่างเด้อพี่น้อง เอฟ ซี นะคะ
แล้วกี่บ่ฝันจักเที่ยเด้
เพิ่งฝันนี่บ่
เออหัวก็ฝันสองคืนมา
อืม สรุปว่าคุณยายด้วงฝันน้อยๆนะคะ เพิ่นเอาลูกหมากมาให้หกลูก ยายว่าตีอีกแบบหนึ่งมันจะเป็นหกหกหรือหกศูนย์นะคะ ผู้หญิงมานอนพิงข้างสองคนเพิ่นว่าอาจจะเป็นสองเก้าสี่นะคะ
บ่ฝันมาโดนแล้ว
นะคะนนทิยาตีเป็นสี่เก้าสี่นะคะ เพิ่นตี
ฝันกับมาแลมมาเตรียมไปพอดี
กับแปดสองนะคะ เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะคะ ให้ เอฟ ซี โชคดีนำเด้อ <laughs> พอสายขึ้นเวทีแล้ว